สวัสดีค่ะ พบกับช่องบัว ชาแนล วันนี้ มีเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ มาดูขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็คั่วไก่ค่ะนี่ ไก่เราสับเป็นชิ้นๆ บอกเล่าดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ถนัด ใส่นี่ค่ะ ตะไคร้เอา <laughs> ยังไงอยู่ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ขั่วใส่กันให้มันหอมๆ ผงชูรส คั่วคั่วค่ะคั่ว ค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปนำ คั่วให้มันหอมๆก่อน คั่วเลยค่ะ คั่วให้มันหอมๆให้ไก่สุกซะก่อน หน่อไม้ดองกับไก่มันสิหอมใส่กัน มันสิมีความอร่อยของเนื้อไก่ออกมาหวานๆหอมๆนะคะเนาะ หน่อไม้ดองนี่เฮ็ดเองเด้อค่ะ คุณแม่เป็นคนเฮ็ด คุณแม่ทำกับมือเลยนะคะ หน่อไม้ดอง คั่วจนไก่จะสุกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้หอม อร่อยใส่เตาถ่านนะคะ แบบโบราณโบราณ ว้าว เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ควันขึ้นเลย หอมหอม ยั่วน้ำลายอีกแล้ว ค่ะ พอคั่วได้ที่แล้วเติมน้ำ ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่ให้มันพอดี พอดีเอาจะ คลุกคลิกคลุกคลิก ใส่น้ำพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เอาอีกนิดนึงค่ะ หน่อย เดี๋ยวสิบ่มีน้ำซด เนี่ย โอเค ใส่พริกลงไปนำ พริกที่เฮาโขลก เฮาตำแล้ว ปิดฝาหม้อค่ะ รอให้เดือด ติ๊กตอก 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 ว้าว เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มเดือดแล้ว เตาถ่านฮ้อนๆ หอมๆ หอมกลิ่นถ่าน กลิ่นไอบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะ รอก่อนแป๊บนึง ว้าว พอเดือดได้ที่แล้ว รสชาติดีแล้ว เราก็เติมนี่ค่ะ ใบแมงลัก ภาษาอีสานเอิ้นผักอีตู่ ผักคุณตู่ค่ะ ใบแมงลัก ใส่ลงไป บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ ใส่พอมีกลิ่นหอม หอมหอมก็พอ บ่ต้องใส่หลาย ว้าว พร้อมเสิร์ฟค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หอมหน่อไม้ดอง หอมผักอีตู่ ใบแมงลักค่ะ หอม หอมตะไคร้ กลิ่นตะไคร้หอมอร่อยค่ะ จั่งซี้เลยค่ะ ฝากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้บัว ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย